สวัสดีค่ะ พบกับช่องชื่อมงคล ช่องที่คัดสรรชื่อที่เพราะและมีความหมายดีจากพจนานุกรมไทย ให้คุณได้ตั้งชื่อลูก มีทั้งตั้งชื่อลูกสาวและตั้งชื่อลูกชายเลยค่ะ และสำหรับวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นคำถามจากทางบ้าน ถามมาว่า ชื่อนพชัยแปลว่าอะไร ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ นพชัยสะกดด้วย นอหนู พอพาน ชอช้าง ไม้หันอากาศ ยอยักษ์ ออกเสียงได้สองแบบนะคะ แบบแรกคือคำว่า นพชัย และแบบที่สองคือ นบชัย มาจากคำสองคำมารวมกันนะคะ คือคำว่านบหรือนพะ ที่แปลได้สองความหมาย ความหมายแรกจะแปลว่า ใหม่ และความหมายที่สองจะแปลว่า ก้าว มารวมกับคำว่า ชัย ที่แปลว่า การชนะ ความชนะ ซึ่งคุณก็สามารถนำคำแปลมารวมกันให้เป็นความหมายที่ถูกใจได้เลยค่ะ ชอบไหมคะ ชื่อนพชัย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้กับเราบ้างนะคะ และขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ